สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันนะคะ วันนี้แม่กำนันจะพาทุกคนมาชำต้นไม้มงคล ขยายต้นไม้มงคล ซึ่งเป็น อ่า มื้อนี้เป็นอโกนิมาเด้อค่ะเด้อ นี่ ต้นอโกนิมาค่ะ ชื่อว่าหลักทรัพย์เด้อค่ะนี่ ต้นนี้ชื่อว่าหลักทรัพย์เป็นไม้มงคลเนาะค่ะ อันนี้ค่ะหลักทรัพย์เป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้เนาะ เห็นบ่ค่ะ <laughs> อ่ะ ซึ่งอยู่ในกระถางนี่เนาะ แม่กำนันก็ตัด ตัดออกจากกระถางนี่เนาะค่ะ ตัดออกจากกระถางนี่ พอตัดแล้ว เฮาก็บ่ได้ตัดต่ำเนาะค่ะ เฮาจงไว้จาก อ่า ประมาณนี้เนาะค่ะ สองนิ้วแล้วก็เอาปูนแดงทาไว้ แล้วเฮาก็สิเอา อ่า วัสดุปลูกมาบำรุง เพิ่มธาตุอาหารให้เขาใหม่ เพื่อที่ให้เขาปงยอดขึ้นมาใหม่เนาะ สำหรับกระถางของเขาเนาะ ค่าวัสดุชำมื้อนี้แม่กำนันก็สิใส่บักพร้าวสับเด้อค่ะเด้อ ใส่ ใส่บักพร้าวสับชิ้นน้อยๆกับผสมกับขุยบักพร้าวพร้อมเนาะ แล้วก็ที่สำคัญผสมมูลไส้เดือนไปนำเด้อค่ะเด้อ นี่ มูลไส้เดือนพร้อมเนาะค่ะ ผสมมูลไส้เดือนพร้อม เพื่อสิซอย อ่า เร่งราก ปรากฏว่าที่แม่กำนันชำไปหลายๆต้นเนาะ หลายๆอย่างที่แม่กำนันใส่สูตรนี้เนาะค่ะ สูตรที่มีมูลไส้เดือน ปรากฏว่าเขาติดเร็วเนาะค่ะ อ่า รากเขาก็งอกเร็วนะคะ เขาก็ติดเร็วนะคะ เดี๋ยวแม่กำนันสิเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ ที่คลิปหน้าแม่กำนันสิเอามาให้เบิ่งที่แม่กำนันได้ชำไปหลายๆต้นแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับ อ่า ต้นหลักทรัพย์ อันนี้ก็ตัดมาแบบนี้แล้วก็เอาปูนแดงทาไว้แบบนี้ แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ แห้งแล้ว อ่า ก็สิมาชำใส่ ใส่ อ่า วัสดุใสๆคือเก่าล่ะ คือขวดน้ำเขาเนาะ ขวดน้ำ ขวดน้ำเขาค่ะเนาะ อ่า เพื่อที่เฮาสิได้เห็นรากเขาเนาะ อ่า ลืมบอกไป ลืมบอกไป ขวดน้ำเขาก็เจาะให้เขามีรูนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่ค่ะ เจาะให้มีรูนิดนึง ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขาก็เอา อ่า ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่แบบนี้เลยเนาะค่ะ สำหรับหลักทรัพย์ ก็เป็น อ่า ไม้ตระกูลอโกนิมาค่ะ อโกนิมา เป็นไม้มงคลเนาะค่ะ เป็นไม้มงคล อ่า ควรที่สิปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ กับบ้านกับเฮือนเฮา ใดๆแล้วก็คือความงามเนาะค่ะเนาะนี่ เขามีความงามสว่างไสวเนาะค่ะ นี่ กดลงจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ กดลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือหลักทรัพย์นะคะ นี่เขาชำเนาะค่ะ ชำ ชำใส่ อ่า ขวดน้ำเก่าเฮานี่ก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะนี่ ขวดน้ำที่เฮาใส่แล้วมีประโยชน์เด้อค่ะ อย่าถิ่ม เอาไว้ เอาไว้ใส่ได้เฮ็ดสารพัดประโยชน์ได้เนาะค่ะเนาะนี่ ไปชำต้นไม้ก็ได้เนาะค่ะ อันนี้คือการใส่ของเก่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะค่ะเนาะ นี่ บ่ต้องถิ่มเด้อค่ะผู้ใด อ่ามีขวดน้ำ ค่ะบ่ต้องถิ่มบ่ต้องถิ่ม เนาะ อันนี้เนาะค่ะ อ่า กะยอดน้อยยอดใหญ่ก็แล้วแต่เขาเนาะอันนี้คือการชำยอดเนาะค่ะเนาะการชำยอดยกยอด จากต้นหนึ่งเขาก็ได้เป็นหลายๆต้นนี่คือการ วิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งซึ่งนอกจากการแยกหน่อแล้วเขาก็ยังชำได้เนาะค่ะ ชำยอดยกยอดจังสี่ได้เนาะ เดี๋ยวให้เขาติดแล้ว มีรากแล้วเขาค่อยเอามาใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เขาชำก่อนเนาะค่ะ ชำก่อน แล้วก็อีกอีกวิธีหนึ่งก็คือการหั่นขอเนาะค่ะ หั่นขอถ้าลำต้นเขายาวๆเขาก็เอามาหั่นขอได้เนาะค่ะเนาะหั่นขอ อ่าเพราะว่าอยู่ที่ขอเขาก็มีตา อันนั้นก็สิเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ อ่าขยายพันธุ์ได้หลายเนาะค่ะ เพราะว่าขอหนึ่งก็ได้หลายต้นเนาะค่ะเนาะ เขามีตาขอหนึ่งเขาก็สามารถที่สิ อ่าได้หลายๆต้นเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะ เอาชำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตกันเบิ่ง ว่า อัน เขาสิจังใดเนาะเดี๋ยวแม่กำนันก็สิ เอามาให้เบิ่งค่ะตอนที่เขางอกแล้ว ว่าเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะอันนี้ตอนนี้ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะการขยายพันธุ์ไม้มงคล จากต้นหนึ่งให้ได้หลายต้นจากกอหนึ่งให้ได้หลายกอ ขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ การปลูกต้นไม้มีแต่คูณเลยค่ะเด้อมีแต่คูณ คูณไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ได้เพิ่มพูนคูณ คูณไปเรื่อยๆ อ่าสมกับเป็นไม้มงคลมีความเป็นสิริมงคลให้เงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะเนาะ อ่าอันนี้ ก็ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเฮาขยายออกไป เพื่อสิไปแบ่งปันถ้า ได้หลายๆแล้วเงินทองก็ไหลมาเทมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ คือไม้มงคลเด้อค่ะ อันนี้คือไม้มงคลเด้อค่ะเด้อ อ่าเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยว เสร็จเสร็จจาก ตรงนี้แล้วมาเบิ่งไอ้ที่ สูตรบำรุงเขาเนาะสูตรบำรุงเนาะค่ะ อันนี้แล้วแล้วจากก้อนหนึงเนาะค่ะเห็นบ่ อ่าถ้าเฮาบ่บ่ขยายเฮาก็สิได้แค่ กอเดียวต้นเดียวกระถางเดียวตอนนี้ได้แล้วหาเนาะแล้วก็ยังเหลืออีกท่อนหนึงเนาะค่ะท่อนนี้ก็สิชำคอ ค่ะตัดคอชำเด้อค่ะเด้อตัดคอชำ ตัดเป็นคอเห็นเห็นตาเขาบ่เนาะเห็นตา น่ะเขาก็มีตา อันนี้ก็สิได้อีกหลายต้นเนาะค่ะคอยชำต่อไป ค่ะมาเบิ่งสูตรสูตรที่แม่กำนันสิบำรุงมื้อนี้ก็มีน้ำเนาะค่ะ อาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะน้ำประมาณนี้ อ่าแม่กำนันก็สิใส่ จักฝาหนึงเนาะค่ะ อันนี้คือสูตรบำรุง อ่าซอย เป็นตัวซอยเนาะค่ะเป็นตัวซอยอีก แล้วก็ น้ำหมักมูลไส้เดือนเด้อค่ะเด้ออันนี้คือน้ำหมักมูลไส้เดือน ก็ใส่อีก ฝาหนึ่งค่ะ ฝาหนึ่งเนาะที่นี่ กะแม่กำนันใส่น้ำยาเร่งรากซอยเนาะค่ะเนาะนี่น้ำยาเร่งรากซอยจักนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ซอยจักนิดหนึ่ง ค่ะบ่หลายเนาะค่ะนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำยาเร่งรากจักนิดหนึ่ง คนเลยค่ะเนาะ คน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 เด้อค่ะ อันนี้ก็สิซอย อ่า ซอยเร่งรากซอยไปบำรุงเนาะค่ะเป็นสูตรบำรุงอันต้น <laughs> ต้นนี้มีดอกเด้อค่ะเด้อนี่มีดอก <laughs> มีดอกปกติแล้วแม่กำนันว่าสิดึงออกอยู่ดอก แต่ก็ลืมอ่ะเอาไว้นี่ละเนาะค่ะ อ่า ราดรดไปเลยนะคะ อันนี้คือราดรดไปเลย แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เก็บ ผู้ใดมีตู้อบบอนสีหรือผู้ใดมีตู้อบก็สามารถที่สิใส่ตู้อบไว้ ได้เลยเด้อค่ะ ถ้าบ่มีตู้อบเราก็ตั้งไว้ในโฮมก่อนค่ะหรือว่าเราสิใส่ถุงยางก็ได้ ใส่ถุงยาง ถุงยางใหญ่ๆเรา มัดไว้ซะก่อนก็ได้เด้อค่ะ อันนี้ รดเขาด้วยสูตรบำรุงเนาะจะช่วยเร่งรากนะคะ จะช่วยเร่งรากจะช่วยในการ อ่า ช่วยบำรุงนะคะอันนี้ คือสูตรนี้นะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้า อ่าอันนี้แม่กำนันสิเอาไปตั้งไว้ในตู้อบเนาะค่ะไว้ในตู้อบบอนสี จากอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอาออกมาเนาะค่ะอันถ้าถ้าบ่มีจังซี่เราก็เอาถุงยางถุงใหญ่ๆมาใส่คลุมไว้ได้เด้อค่ะเด้อใส่คลุมไว้ได้ค่ะสำหรับถ้าว่าตู้อบบ่พอแม่กำนันก็สิเอาใส่ถุงถุงยางมัดไว้ล่ะค่ะมัด เอามัดดีๆเนาะเราก็อบเขาไว้จักหน่อยจักอาทิตย์หนึ่ง หรือ อ่า แล้วจังค่อยเอาเขาออกมาไว้ในโฮมเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อยเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนสวัสดีค่ะ